สวัสดีจ้าท่านผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้ส้มพามาชมสระว่ายน้ำกลายเป็นสระบัวนะจ้าเพื่อนๆสระว่ายน้ำแห่งนี้เขาเขาทำไว้ให้บ้านหลังใหญ่หลังนี้ละจ้ะบ้านเก่าแก่ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นละจ้ะหลังใหญ่มาก แล้วก็มีสวน มีสวนให้เชยชมด้วยจ้ะมีมีต้นยู มีต้นยูเป็นรั้ว เป็นรั้วยาวเลยจ้ะแล้วก็มีต้นยูเป็นรูปร่างแบบนี้ด้วยจ้ะ เห็นไหมจ้ะเพื่อนๆ นี่นะจ้ะต้นยูนะจ้ะสวยจริงๆเลยจ้าขอโทษสำหรับภาพจ้ะแล้วก็สระบัวสระบัวตรงนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะเคยเป็นสระว่ายน้ำมาก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวลงไปชมกันเลยจ้าเดี๋ยวส้มต้องลงไปบันไดก็คงจะต้องปิดกล้องนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะตก ก็มีดอกกุหลาบด้วยละจ้ะดอกกุหลาบดอกเล็กๆอยู่ตรงบันไดสุดยอดเลยจ้ะแล้วก็มีสีชมพูแล้วก็มีสีขาวกุหลาบเดี๋ยวลงไปเลยกันลงไปเลยจ้าเพื่อนๆลงมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ละจ้ะเป็นแบบนี้ละจ้ะเพื่อนๆเมื่อกี้นี้ส้มปิดกล้องเพราะกลัวจะจะล้มนะจ๊ะจะหกล้มไอ้ต้นยูยูรั้วเป็นต้นยูจ้ะเดี๋ยวไปชมสระบัวกันเลยจ้าแล้วนี่ก็คือสระบัวนะจ๊ะเพื่อนๆมีสาหร่ายขึ้นเยอะเลยจ้ะสาหร่ายน้ำจืดถ้าเป็นภาคอีสานเขาก็ว่าเทานะจ๊ะเทาที่นำไปลาบนะจ๊ะเพื่อนๆก็ภาษาไทยก็เอ่อเรียกสาหร่ายสาหร่ายน้ำจืดจ้ะถ้าส้มเรียกผิดก็ขอโทษนะจ๊ะน้ำใสมากเลยจ้ะเห็นเห็นไหมจ๊ะเห็นสาหร่ายไหมสาหร่ายน้ำจืดเยอะเลยแล้วก็มีน้ำใต้บาดาลด้วยนะจ๊ะนี่แหละจ้ะน้ำน้ำใต้บาดาลไหลออกมานี่แหละจ้ะเสียดายเมื่อก่อนนี้เป็นสระว่ายน้ำแต่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนให้เป็นสระบัวจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปชมรอบๆกันเลยจ้าดูสาหร่ายสิจ้าเพื่อนๆเยอะแยะเลยจ้าอืมอันนั้นดอกบัวจ้ะอยู่ไกลๆนี่แหละจ้ะ แล้วนี่ก็ต้น willow tree นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แล้วนี่ก็ดอกบัวสีขาวจ้ะเพื่อนๆ ดอกบัวสีขาว แล้วเอ่อตรงโน้นตรงเอ่อตรงกุหลาบบันไดโน้นส้มก็ลงมาตรงโน้นนะจ๊ะ แล้วสระ สระตรงนี้ก็สาหร่ายเยอะแยะเลยจ้ะไม่ไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่า ส้มก็เคยมาเที่ยว หลายครั้งแล้วจ้ะเมื่อครั้งที่แล้วส้มเจอปลาตัวใหญ่ๆเขาตายในสระนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ ปลาตัวใหญ่มาก อันนี้ดอกบัวก็ สีเหลืองอ่อนๆนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ คงจะลึกน่าดูถ้าเป็นสระว่ายน้ำมาก่อนจ้ะเพื่อนๆโอ้ยสาหร่ายอะไรจะเยอะขนาดนี้ เยอะมากๆเลยจ้ะ แล้วนี่ก็ต้น willow tree อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ นนก็พี่รอน ดอกบัว สีเหลือง สีเหลืองอ่อนจ้ะ ดู ดูใกล้ๆ ก็มีสีชมพูด้วยแหละจ้ะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะ มีสีชมพูด้วยแล้วก็ สีเหลืองอ่อนๆจ้ะ สระว่ายน้ำอดีตเคยเป็นสระว่ายน้ำ แล้วตอนนี้กลายมาเป็น สระบัวนะจ๊ะเพื่อนๆ น้ำก็ใสดีจังเลยจ้ะ น้ำใสดีมาก ส่วนสาหร่ายนั้นก็ขึ้นมาลอย เต็มเลยจ้ะ แล้วนี่ก็ดอกบัวสีสีบานเย็นนะจ๊ะ ดอกบัวสีบานเย็น นี่จ้ะ ดู ดูน้ำแล้วก็เป็นเงาท้องฟ้า อะไรจะสวยงามขนาดนั้นจ้ะเพื่อนๆจ้า ลมก็พัดมาอ่อนๆจ้ะ ส่วนต้น willow tree ต้นนี้เขาตายจ้ะเพื่อนๆน่าสงสาร ก็เหลือไว้ให้เห็นแต่แต่ตอ เสียดายต้นใหญ่ด้วย ต้นใหญ่แล้วก็มาตายจ้ะ ดูเงาสิจ้ะเงา เงาท้องฟ้า สู่สระว่ายน้ำจ้ะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง พี่รอนก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ ส่วนนี้ก็ดอกบัวอีกกลุ่มหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แล้วก็มีรูปปั้น รูปปั้นด้วยจ้ะ รูปปั้น โอ้ โอ้ พี่รอนกับรูปปั้นจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ส่วนนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ ส่วนบ้านหลังใหญ่ก็เห็นอยู่โน่นนะจ๊ะ เสียค่าเข้า สิบห้า ปอนด์จ้ะเพื่อนๆ ต่อหนึ่งคน เดี๋ยวจะเข้าไปดู จะเข้าไปดูในบ้านด้วยจ้ะ ก็ไม่เคยไปเข้าไปดูในบ้านจ้ะ เคยมาเที่ยวแต่สวน งวดนี้ก็เลยจะเข้าไปทัวร์ในในบ้านหลังใหญ่โน้นด้วยจ้ะ อืม สระว่ายน้ำ มีแมลงปอด้วยแหละจ้ะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะเขาก็บินอยู่ให้เห็นอยู่ อันนี้อีกมุมหนึ่งจ้ะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จ้ะวันนี้ วันนี้วันเสาร์จ้ะเพื่อนๆ วันเสาร์วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกรกฎาคมจ้ะเพื่อนๆ วันที่ถ่ายทำวิดีโอนะจ๊ะ ส่วนบัวกลุ่มนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆจ้ะเพื่อนจ้ะเพื่อนๆ กลีบเขาซ้อนสวยงามมากเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ขอโทษที่ จับมุมกล้อง เอ่ม ไม่ค่อย ตรงเท่าไหร่จ้ะ ส่วนบ้านหลังใหญ่นู้นก็เห็นอยู่ ต้น willow tree ก็ ปลิวไสว ปลิวอย่างสวยงามเลยจ้ะ ขอโทษจะพูดผิด ชอบมากเลยจ้ะ เวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆที่จะเข้าไปทัวร์ ในบ้านหลังใหญ่โน้น เดี๋ยวก็คงจะต้องเข้าไปจ้ะ เขาบอกว่า ทัวร์ ทัวร์ในบ้านหลังใหญ่นั้นหนึ่งชั่วโมงจ้ะเพื่อนๆ แต่เราต้องไปถึงที่นั่นก่อนห้านาทีจ้ะ เดี๋ยวส้มคงจะต้องไปแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ ก็ดูสระ อดีตสระว่ายน้ำ แล้วส้มก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขจ้า บ๊ายบายนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย